เดินทางมาด้วยกันแท้ๆมาตีกันซะจนได้ครับ มวลชนกัมพูชาครับ กำลังจะเดินทางไปบ้านหนองหญ้าแก้วเล่นกันซะก่อนครับ เพื่อประเดิมความเป็นสิริมงคลในวันนี้ครับ
สุดท้ายนะครับวันนี้ต่อยกันเองนะโอ้โหเนาะนี่คือเขมรนะนี่คือเขมรพี่น้องไว้ใจไม่ได้ขนาดพวกพวกกันเองนะพี่น้องไปด้วยกันนะ แทงข้างหลังกันนะนี่พี่น้อง เพราะว่าก่อนหน้านี้เดี๋ยววายัตจะพาทุกคนย้อนไปดูนะวิรกรรมของเขานะคือขโมยนะพี่น้องเห็นไหมขโมยหน้าด้านๆนะขโมยเหล็กลวดหนามของไทยอะพี่น้องไปสร้างกิโลขายนะแล้วพอทีนี้พี่น้องบอยศเชื่อว่าน่าจะแบ่งสรรปันส่วนนะพี่น้อง เหล็กลวดหนามที่เอาไปขายเงินแบ่งสรรกันปันส่วนไม่ลงรอยนะสุดท้ายอย่างต้นคลิปให้ดูพี่น้องต่อยกันเองนะพี่น้องนี่คือวิรกรรมของเขมรนะพี่น้องดีเลยนะบอยศจะแปะกันไปดูว่าตอนเขาทำวิรกรรมเนี่ยขโมยหน้าด้านๆเลยนะขโมยไปทำไมไปขายพี่น้องเพราะความหิวโหยเนาะในการที่มีค่าจ้างของคนเขมรเนี่ยพี่น้องอยู่ในจุดจุดนั้นเนี่ยมีค่าจ้างอยู่แล้วเนาะ แต่มันได้น้อยเนาะไม่กี่บาท เลยเอาเหล็กลวดหนามของไทยพี่น้องเอาหน้าด้านๆเลยนะ ไปขาย พอไปขายทีนี้พี่น้องแบ่งสรรปันส่วนกันไม่ลงรอยเนาะ ต่อยกันเองโอ้โหบยัดสะใจนะบยัดสะใจที่ได้เห็นคลิปวิดีโอนี้ออกมาพี่น้อง ไปด้วยกันเนาะชุมนุมด้วยกันแต่ว่าพอมีผลประโยชน์ ก็คือปะทะกันแล้วเนาะ ซึ่งไม่ได้มีการแบ่งปันกันนะพี่น้องเนาะ ไปด้วยกันน่ะขโมยด้วยกันเนาะโดนทหารไทยซี้หน้าด่าแต่ก็ไม่ไม่สะทกสะท้านเพราะว่าความหิวโหยในเขมรเนี่ย มันมากกว่าหิวโหยหนักมากเนาะถึงขั้นขโมยนะแบบขโมย โมโหนะเนาะบอยศก็โมโหแทนคนไทยที่ตอนเขาขโมยแต่พอตอนที่เห็นเขาต่อยกันเองเนี่ยบอยศสะใจนะบอยศเชียร์ด้วยซ้ำนะบอยศเห็นแล้วบอยศเชียร์ด้วยซ้ำเอาไปเลยนะต่อยกันไปเลยเพราะว่ามันไม่ได้เกี่ยวอะไรกับไทยเลยเนาะเพราะว่าเกี่ยวกับคนพวกนี้ ขโมยแล้วแบ่งสรรปันส่วนไม่ลงรอยนะนี่แหละคือสิ่งที่เขมรมีเนาะคนทั่วโลกดูนะบอยศอยากให้คนทั่วโลกดูว่าสิ่งที่คนเขมรมีอ่ะและทุกคนทั่วโลกเนี่ยเขาไม่อยากทำตามนั่นคือ ความไม่มีสัจจะเนาะ ขนาดเพื่อนเนาะที่ไปด้วยกันเนาะพี่น้อง แต่พอเวลาได้ผลประโยชน์นะ ก็เอาไปกินคนเดียวเนาะหรือว่าไม่แบ่งกันนะพี่น้องยักยอกเอาไปนี่แหละคือ ตั้งแต่ ผู้นำยันถึงประชาชนนะพี่น้องไม่ได้มีความจริงใจนะ ไม่ได้มีความจริงใจอะไรเลยพี่น้อง คืออยากได้นะ อยากได้แต่ของคนอื่นนะของเขมรเนี่ยเขมรเนี่ยอยากได้ของคนอื่นอย่างเช่นเคสนี้นะพี่น้องไปขโมยเหล็กลวดหนามเนี่ยไทยเนี่ยมาด้วยกันแต่สุดท้ายก็คือทะเลาะกันเองพี่น้องต่อยกันเองโอ้โห ไม่ได้บายัตเชื่อนะว่าก็ไม่ได้ราคาแพงขนาดนั้นหรอกแต่ว่าหนึ่งด้วยกัมพูชาเนี่ย อาหารการกิน เงินเนี่ยไม่ได้มีมากพอนะพี่น้องเนื่องจากว่า กิจการหลายๆอย่างเนาะที่อยู่ในหมู่บ้านเนี่ยก็คือไม่ได้ทำแล้วสวนก็คือไม่ได้ทำแล้วสองก็คือขาดรายได้ที่จากการมาทำงานในประเทศไทยมาขายของที่ชายแดนไทยนะคือคนอยู่ชายแดนในหนึ่งเลยคือรายได้หลักๆก็คือนำของเนี่ยมาขายอยู่ในชายแดนนะพี่น้องเวลาคนไปปั๊มบัตรนู่นนี่คนลาวคนอะไรไปก็ไปซื้ออยู่ในชายแดนเนาะปัจจุบันนี้คือไม่สามารถที่จะเข้ามาได้แล้วทำให้เขานี่หิวโหยนะพี่น้องหิวโหยนะบรรยอดก็น่าสังเวชใจนะแล้วก็สะใจตอนที่เขาที่แบบว่า ทะเลาะกันเองนะพี่น้องนะทำไมบรรยอดถึงบอกว่าสะใจหนึ่งเลยพี่น้อง คือเขาทำร้ายของคนทำร้ายคนไทยเนี่ยเจ็บช้ำน้ำใจเนาะขโมยอ่ะขโมยหน้าด้านๆเลยนะ ไม่ได้มีความเกรงกลัวเลยนะ ทหารก็ส่งเสริมนะบรรยอดเชื่อว่าเงินเหล่านี้ก็คือไปแบ่งทหารด้วยนะทหารที่ปกครองประชาชนอยู่ตรงนั้นนะก็คือเขาน่าจะแบ่งกันด้วยเพราะว่าอาจจะไป ปกยาดองด้วยกันนะหรือว่าไปดูดมาม้าด้วยกันก็ได้เนาะอาจจะมีหลายอย่างซึ่ง พอได้เห็นคลิปนี้ออกมาเนาะคนไทยก็ดีใจนะคนไทยบรรยอดเชื่อว่าคนไทยสะใจแหละเนาะที่ กลุ่มคนที่ มันเป็นภัยต่อประเทศไทยเนี่ยเนาะ สุดท้ายมันก็ต้องแพ้ภัยตัวเองนะพี่น้อง แพ้ภัยเรื่องความโลภนะ คนเขมรนี่บอกได้เลยว่าคบไม่ได้นะ โลภมากนะพี่น้องเขาโลภมาก ถึงขั้นอยู่ด้วยกันนะพี่น้องทำมากินด้วยกันเนาะมาขโมยด้วยกัน ทำความผิดด้วยกันแต่พอรายได้ คนนี้ไม่ต้องเอานะคนนี้จะเอาคนเดียวสุดท้ายก็แบ่งสัดปันส่วนไม่ลงรอยก็สุดท้ายก็ต่อยกันเพราะฉะนั้น อย่าบอกเลยว่าจะให้โอกาสคนเขมรเนาะคนไทยบรรยอดพูดได้เลยว่าไม่ต้องให้โอกาสนะ คนเขมรเนี่ยเขาไม่สมควรที่จะ ได้รับโอกาสจากคนไทยนะไม่ควรที่จะได้รับน้ำใจจากคนไทย เพราะเขมรเนี่ย มันเป็นคนที่ไม่มีสัจจะนะผิดคำพูดมาตลอดเนาะ อยู่ในหมู่บ้านเนี่ยบอยอดเชื่อนะว่าถ้าสมมุติว่าบอยอดเองนะแน่นอนว่าตรงนั้นอาจจะเป็นบ้านของบอยอดเนาะเหมือนคนเขมรนะเป็นบ้านของเขาแหละเราก็จะเข้าใจอยู่ แต่สิ่งอย่างหนึ่งที่ถ้าหากว่าไม่มีคนสั่งไม่มีคนจ้างเนี่ย คุณจะมาไหม เมื่อมีตำรวจทหารอยู่บริเวณนั้น บอยอดไม่ไปนะถึงแม้จะเป็นบ้านบอยอดที่เคยอยู่ก็แล้วแต่เนาะแต่ว่าตอนนี้คือคนไทยยึดคืนไปแล้ว เราจะวิ่งเข้าไปหาเรา ถ้าเราไม่ได้ค่าจ้างเนาะบอยอดเชื่อว่าต้องมีแกนนำต้องมีคนจ้างนะ เพื่อให้ประชาชนเนี่ย ลุกฮือขึ้นไปนะถ้าทหารนี่ก็คือมันจะเป็นเรื่องใหญ่นะแต่ว่าประชาชนนี่คือพอได้ตัวนี้แล้วก็เอาจะเอาไปพ้องศาลโลก เอาไปพ้องต่างๆประเทศเนาะที่ทำ แน่นอนว่าถ้าคุณอยู่เฉยๆนี่ไม่มีใครทำหรอก แต่ทำไมถึงทหารไทยถึงไปยึดนะ มันมีเหตุผลหลายๆอย่างนั่นคือ ในแผนที่มันก็บอกชัดเจนว่าเป็นของไทย เนาะพอไทยยึดมาได้แล้ว แล้วใครเป็นคนไกล่เกลี่ยนั่นก็คือผู้นำ นะ หรือว่าสมเด็จเดโชฮุนเซนของพวกคุณเป็นคนไกล่เกลี่ย <coughs> ไม่ใช่นะไม่ใช่ของพวกคุณที่จะไปต่อสู้แน่นอนคุณสู้ไม่ได้อยู่แล้วเนาะ ถามว่าคนไทยยิงกระสุนจริงไหมไม่ใช่กระสุนยางปืนอัดแก๊สถามว่าเจ็บไหม ถ้าโดนหลายนัดก็ตุยได้นะ ถ้าโดนหลายๆนัดก็ตุยได้โดนบ่อยๆอ่ะเนาะหรือว่าสูบแก๊สเข้าไปเยอะๆเนี่ยก็ตุยได้เหมือนกันเพราะฉะนั้น ก็มีสมองเนาะก็ถ้ามีสมองก็ควรจะคิดนะ แล้วพอทีนี้คือทำร้ายน้ำใจคนไทยอีกนั่นก็คือไปขโมย ไปขโมยเหล็กลวดหนาม ของไทย เอาไปขายโอ้โหคิดได้อย่างไรนะพี่น้อง เพราะว่า เหล็กลวดหนามแบบนี้ก็คือชาวบ้านทั่วไปอ่ะ มันไม่ค่อยมีใครใช้นะ นอกจากอยู่ชายแดนเนาะคือบอยอดนี่ก็ไม่เคยเห็นนะที่เขาจะเอามาใช้กันในครัวเรือนปกติเนี่ยบอยอดก็ไม่เคยเห็นนะแต่คนพวกนี้แน่นอนแล้วเขาก็เอาไปขายอะไรไปน้องเพื่อประทังชีวิตเนาะ เพื่อประทังชีวิตกับครอบครัวเขาเพราะว่ารายได้ก็ไม่ได้ดีไม่ได้มีนะพี่น้องโอ้โหนะเห็นแล้วก็คือน่าสมเพชใจนะพี่น้องหดหูใจนะกับคนเขมรไว้ใจไม่ได้นะเพราะกระซวกนะแทงข้างหลังตลอดนะทั้งที่ให้โอกาสแล้วก็ไม่เคยสำนึกบุญคุณนะครับพี่น้องอ่ะสำหรับคลิปนี้นะทุกคนคิดเห็นอย่างไรนะครับพี่น้องก็คอมเมนต์เข้ามาดูนะซึ่งว่าบอยอดได้เห็นนะก็โอ้โหนะพี่น้องแบบนี้ก็มีด้วยหรือนะพี่น้องไปด้วยกันแต่สุดท้ายก็หักหลังกันเองนะพี่น้องแบ่งสัดปันส่วนไม่ลงรอยเนาะสุดท้ายก็ ตับนะพี่น้องตุ๊บติ๊บใส่กันเองนะพี่น้องเอาสำหรับคลิปนี้บอยอดสิขอลาพี่และน้องไปก่อนพี่น้องสวัสดีครับ